สวัสดีครับผมคุณป่านะครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคขึ้นเม็ดส้มภายใน 4 วัน โดยมีการเล่นเฉลี่ยที่วันละ 30 เกมเท่านั้นเองนะครับ โดยมีอัตราชนะที่สูงถึง 62% นะครับ ส่วนการทำให้ติดเม็ดส้มได้ยังไงนั้น ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับ ไม่ต้องให้ ID เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับ เข้าไปสู่หน้า setting นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับ แล้วกดคัดลอกนะครับ เราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24buym นะครับ พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับ ปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป 145 บาทนะครับ ได้มาถึง 186 คูปองเลยนะฮะ คุ้มมากๆเลยครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับ แนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับ ดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่ 1 กุมภานะครับ ก็ดาวในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 45 ดาวนะครับ ซึ่งผมต้องการอีก 10 ดาวนิดๆเพื่อที่จะติดกอเลียนนะครับ แต่ว่าผมต้องรีบเล่นหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นโหมดโซโล่ ถ้าหากอยากติดกอเลียนเนี่ยต้องรีบเล่นในช่วงวันแรกๆของการ re-rank นะครับ ไม่งั้นมันจะหาห้องนาน ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเหลือเวลาน่าจะไม่เกิน 3 วัน เพราะงั้นช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับ เพราะถ้าอัดไปด้วยเล่นไปด้วยมันจะ lag ทำให้แสดงฝีมือได้ไม่เต็มที่นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของการเก็บเม็ดส้มกันนะครับ การเก็บเม็ดส้มเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็อยู่อันดับที่ 6 ของประเทศไทยนะครับ ก็อยู่ด้วย win rate 62% นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น win rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่ง top เซิร์ฟหลายๆคนนะครับก็อยู่ใน win rate พอๆกันนะครับ แล้วหลักการการเก็บเม็ดส้มใน 4 วันเนี่ยมันทำยังไงกันบ้าง อย่างแรกนะครับ เราต้องรอให้มันมีการ re-rank ก่อนนะครับ re season ก่อน ซึ่งจากที่ทุกคนรู้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมันมีการขึ้นซีซั่นใหม่มานะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนจากซีซั่น20 ไปเป็นซีซั่น21 นะครับ ซึ่งมันทำให้แต้มอันดับพวกนี้เนี่ยมันรีหมดเลยครับมันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถเก็บแต้มได้ง่ายนะครับ แต่ถามว่ามันง่ายไหมก็ อาจจะไม่ง่ายมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีกรอบเวลาในการเล่นนะครับ เรามีเวลานิดเดียวครับในการเก็บแต้มง่ายๆ คือแต้มพวกนี้ที่มันได้มา มันคือการแข่งกับเวลาครับ เพราะว่ามันเพิ่งมีการตัดแต้มเม็ดส้มเนี่ยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี่เองนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงเวลาประมาณตี 3ตี 4นะครับ เพราะงั้นถ้าหากเราอยากจะเก็บเม็ดส้มสักตัวนะครับ เราก็มาเก็บกันในช่วงต้นซีซั่นจะได้เม็ดง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าหากเราพลาดช่วงต้นซีซั่นไปมันจะเป็นยังไง คือในส่วนของช่วงต้นซีซั่นนะครับ มันจะมีช่วงเวลาการแข่งขันที่สั้นกว่า นั่นก็คือมันจะแข่งกันแค่ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เพราะงั้นภายใน1อาทิตย์เนี่ยเราจะต้องติดเม็ดส้มให้ได้นะครับ เราจะต้องแข่งกับคนทั้งประเทศนะครับ เพื่อที่ชิงอันดับกันนะครับ ซึ่งจะมีระยะเวลาในการแข่งขันที่ค่อนข้างสั้นกว่า แต่คำว่าสั้นเนี่ยมันก็ไม่สั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเราจะต้องเล่นกันแบบวันหนึ่งหลายชั่วโมงเลยเพราะว่าช่วงระยะเวลาการแข่งขันมันสั้นครับเราจะต้องใช้เวลาในการเล่นต่อวันเยอะขึ้นและในการเล่นต่อวันเนี่ยเอาจริงมันค่อนข้างหนักหนานะครับเพราะว่าเราจะต้องชนะให้ค่อนข้างบ่อยในช่วงเวลาที่จำกัดแต่ว่าถ้าหากใครที่มีเวลาเล่นต่อวันเนี่ยสักประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยอันนี้ผมแนะนำเลยครับให้เก็บเม็ดส้มรอบที่2ดีกว่าเพราะรอบแรกเนี่ยมันมีระยะเวลาแค่7วันนะครับแต่ว่าถ้าหากรอบที่2เป็นต้นไปเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะตัดแต้มทุกเดือนนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็จะใช้เวลาต่อรอบก็คือ30วันนะครับอันนี้เราก็ค่อยๆเก็บไปก็ได้นะครับทีนี้ก็จะมีคนสงสัยนะครับว่าการเก็บตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการโยกดาวไหมนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าผมเล่นไปทั้งหมด130เกมนะครับจริงๆในช่วงของการตัดแต้มเนี่ยผมเล่นไปทั้งหมด124เกมนั่นเองนะครับก็ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ4วันนะครับวันหนึ่งก็ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับไม่ได้เยอะเพราะผมทำงานประจำไปด้วยนะครับแล้วก็ทำคลิปลงช่องไปด้วยนะครับแต่ว่าการได้มาซึ่ง win rate ขนาดนี้เนี่ยแล้วลงเล่นบ่อยๆในโหมดโซโล่นะครับแล้วก็มีส่วนน้อยมากที่เล่นกับเพื่อนนะครับทำยังไงถึงเกิด win rate ได้ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกความลับให้ต่อๆไปนะครับแล้วก็ ในส่วนของติมี่ที่เพิ่งลงคลิปนะครับอันนี้อาจจะเห็นว่า win rate ไม่สวยนะครับเพราะว่าเราทำการทดสอบไปนะครับทดสอบหลายๆอย่างนะครับช่วงแรกนี่คือแพ้ยับเลยแต่พอได้ set item ที่ลงตัวแล้วเนี่ยก็เริ่มชนะรัวๆเลยนะครับก่อนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าไม่มีโบนะครับจะไม่มีตัวไหนที่ win rate สูงนะครับหรือว่าถ้ามีก็เล่นไปตัวนึงเล่นตัวนึงตัวนึงอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่เยอะนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ทำการโยกดาวแต่อย่างใดนะครับทีนี้เทคนิคต่อมานะครับก็จะเป็นเทคนิคการเก็บเม็ดส้มนะครับซึ่งเทคนิคตรงนี้เนี่ยเอาง่ายๆนะมันก็คือเทคนิคที่ทำไงก็ได้ครับที่ทำให้เราสามารถชนะด้วยตัวละครนั้นๆมากที่สุดนะครับง่ายๆคือทำไงก็ได้ให้ผมเล่นเทนเนี่ยแล้วผมชนะในเกมนั้นๆมากที่สุดนะครับเรามาดูว่าผมใช้เทคนิคอะไรบ้างนะครับซึ่งเทคนิคตรงนี้เนี่ยเอาจริงมันใช้กับการลงแรงได้ทุกตัวเลยนะครับทีนี้ก็ เราจะมาไล่เทคนิคแต่ละเทคนิคกันเลยนะครับว่าผมใช้เทคนิคอะไรในการไต่แรงกันบ้างนะครับจะเป็นเทคนิคสลับพลังแฝงนะครับนี่นะครับผมจะมีพลังแฝงทั้งหมด3เซตนะครับทำไมถึงต้องใช้ถึง3เซตเพราะว่าในแต่ละเกมเนี่ยเราดูฮีโร่อีกฝั่งนึงเนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพลังแฝงให้เหมาะกับเกมนั้นด้วยนะครับผมเชื่อว่า top เซิร์ฟทุกคนเนี่ยไม่มีใครเล่นพลังแฝงเดียวครับเขาจะต้องเปลี่ยนไปตามเกมเหมือนผมนี่แหละนะครับอย่างแรกนะครับพลังแฝงนี้นะครับเราก็จะใช้ในเกมทั่วๆไปนะครับและอันนี้ก็เป็นพลังแฝงที่2ครับก็จะใช้ในเกมที่แบบว่า mage ของเราเนี่ยเคลียร์ creep ไม่เก่งนะครับอย่างเช่นเราเจอ The Flash ในทีมเจอมวยในทีมนะครับแล้วก็จะใช้เป็นรี cooldown ulti ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเน้นการเคลียร์ creep เป็นหลักนะครับแล้วก็พลังแฝงสุดท้ายครับก็จะใช้ตามสนีนะครับเพื่อใช้รับมือกับตัวที่มีซีซีเยอะอย่างที่เราเจอเตียวเซียนเจอแก๊กนะครับเราก็จะใช้เป็นพลังแฝงนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันมี Bone Cutter นะครับซึ่งจริงๆอ่ะเซตพลังแฝงที่มีเซต Bone Cutter เนี่ยจริงๆมันควรที่จะติดไว้กับ เกือบทุกคนเลยนะครับอย่างเช่น offlane เนี่ยบางทีก็ต้องใช้พลังแฝงนี้ด้วยนะครับเนี่ยพลังแฝงนี้นะครับแดง2เนี่ยนะครับบางทีต้องมีติดไว้ด้วยนะครับแต่ว่าส่วนมากเนี่ยถ้าหากเราเล่น roam เล่นอะไรก็ตามเนี่ยเราควรจะมีเซตนะครับที่มีติดแดง2ไว้ด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเซตพลังแฝงแดง2นะครับแล้วก็ที่เหลือส่วนด้านบนเนี่ยก็แล้วแต่เกมไปนะครับว่าตัวไหนมันใช้อะไรนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยในช่วงของแดง2ตรงนี้เนี่ยก็ควรจะมีติดไว้สักเซตหนึ่งนะครับเวลาเจอซีซีหนักเราก็สลับมาใช้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเกมการเล่นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอน draft แล้วครับบางคนจะไปเน้นที่การออกของในเกมนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับทุกพลังแฝงทุก rune เนี่ยเราควรที่จะถูกเซตมาตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มเกมแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็จะเป็นเทคนิคการสับ rune นะครับซึ่งผมจะใช้เทคนิคนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับอย่างเช่นเราเจอพวกเพนนะครับผมก็จะใช้เป็น rune นี้นะครับซึ่งก็จะมี เน้นการต้านเวทขึ้นมานะครับมีการต้านเวทเพิ่มเกราะขึ้นมานะครับเพราะว่าเพนเนี่ย damage มันแรงถูกต้องไหมครับไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปรีบขึ้นทอยหรือพวกนี้เนี่ยเพื่อที่จะมารับ damage ของเพนเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากการที่เราออกเกราะต้านเวทมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันทำให้เทนเนี่ยสามารถรับ damage ได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าในบางเกมหรือเกมทั่วๆไปนะครับผมก็จะใช้เป็น rune พวกนี้แทนนะครับซึ่งเราจะเห็นได้บ่อยเลยนะครับว่าผมจะเล่นตัวอะไรก็ตามผมจะติด critical ไว้1เสมอนะครับแล้วก็เน้นที่โพเวสนะครับแล้วก็สปิริตนะครับทีนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าทำไมเราถึงต้องติด critical มาด้วยนะครับทั้งที่เราเป็น roam คือเล่น roam เนี่ยบางทีเราจะต้องเคลียร์ creep ครับเราเคลียร์ creep ด้วยตัวคนเดียว ถ้าหากเราไปนั่งตีธรรมดาเนี่ยมันก็เคลียร์ช้าครับการที่ติด crit ขึ้นมาหนึ่งเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสในการเคลียร์ creep ที่ไวมากขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปติด golden pure ๆนะเราควรที่จะติด crit ขึ้นมาด้วยสักเม็ดหนึ่งนะครับอ่ะง่ายๆเทคนิคนี้นะครับก็เราจะมีการสับ rune นะครับตามแต่ draft ที่เราเจอนะครับซึ่งที่ผมเซตขึ้นมาเนี่ยก็ถ้าหากเจอกายภาพผมก็อาจจะเล่นเป็นแบบว่าเน้น Golden Spirit p o w e t แต่ว่าถ้าหากเจอพวกตัวเวทหนักๆแรงๆอย่างตัวเลนอย่างเพผมก็จะไปใช้เป็น Golden Spirit กันเวทหรือไม่ก็ไปเล่น Golden Spirit Herculean แทนนะครับประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าการเล่นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เรา draft ตัวแล้วนะครับเราไม่ใช่ว่าเราใช้เซต rune เซตเดียวเนี่ยแล้วไปชนกับทุก draft ไม่ใช่นะครับมันต้องมีการปรับเปลี่ยน rune ตามความเหมาะสมด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ win rate ที่เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ลดการเสียเวลาในการเล่นลงนะครับง่ายๆคือเราเตรียมตัวเพื่อให้มันได้เปรียบพอเราได้เปรียบปุ๊บโอกาสที่เราจะแพ้มันก็น้อยลงประมาณนั้นนะครับแต่ว่าพวก rune เนี่ยเอาจริงตำแหน่งอื่นไม่ค่อยมีปัญหาครับพวก carry พวก mage มักจะใช้ rune เดิมๆนะครับแต่ว่า roam เนี่ยควรจะเปลี่ยน ถ้าหากเป็นตำแหน่งอื่นก็อาจจะไปเน้นที่การเปลี่ยนพลังแฝงตามเกมแทนนะครับจากนั้นก็จะเป็นเทคนิคที่3นะครับก็คือการออกของตามแต่ละสถานการณ์นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยหรืออย่างน้อยที่สุดก็อาจจะเป็น คนที่เล่น ROV ใหม่ๆนะครับพวกคนที่เล่น ROV ใหม่ๆเนี่ยมักจะชอบที่แบบว่ารู้ในเรื่องของ rune item พลังแฝง แล้วสุดท้ายจบครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับในการเล่นจริงๆเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนของเปลี่ยน item ตามแต่ละเกมด้วยนะครับซึ่งดูจากเกมพวกนี้สิครับบางเกมผมก็ขึ้นเป็น Shield of Los ก่อน หรือบางเกมเนี่ยผมก็ขึ้นซับโล่รองเท้าเหล็กอะไรประมาณนี้ครับเห็นไหมครับว่าแต่ละเกมเนี่ย item ผมไม่เหมือนกันเลยนะครับบางเกมก็อาจจะมีขึ้นสร้อยเขียวก่อนอย่างเกมนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมที่เล่น Shield of Los ก่อนนะครับอย่างเกมนี้นะครับเราเจอลาวิลใช่ไหมเราขึ้น Shield of Los ก่อนลาวิลเขาก็เล่นยากนะครับเนี่ยพอการขึ้นมาก่อนปุ๊บมันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับซึ่งก็ทำให้เราสามารถรับ damage ได้ดีขึ้นนะครับก็คือรับ damage ไปถึง 37% เลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับในเกมนี้เราออก rune กันเวทขึ้นมานะครับเพื่อที่ใช้รับมือกับตูเลนลอเรออนนะครับแล้วก็ damage ของโตโร่นะครับหรืออย่างเกมนี้นะครับขึ้นฟอร์สเคปก่อนนะครับซึ่งฟอร์สเคปเนี่ยเราใช้ในการรับมือกับพวกเวเลสนะครับพวกมาลอดนะครับซึ่งทำให้เขาออกจาก fight ได้ยากขึ้นนะครับก็มีการเลือกใช้ item ตามแต่ละเกมนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากเราอยากจะเก็บเม็ดส้มให้ได้นะครับหรือว่าอยากทำให้ win rate อัตราชนะมันสูงขึ้นเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการเลือก item ให้ถูกกับเกมด้วยนะครับจากนั้นก็ที่ต่อมานะครับก็คือเราจะเลือกตัวที่เราเก็บเม็ดเนี่ยลงในเกมที่เราคิดว่ามันไม่ถ่วงทีมนะครับคือบางคนเนี่ยชอบเก็บเม็ดแบบประมาณว่าขอให้ได้เล่นตัวนั้นแหละดาวจะเป็นยังไงก็ได้ครับไม่สน สมมติว่าผมจะเก็บช้างนะครับ สมมติผมจะเก็บช้าง แล้วทีเนี้ยเพื่อนของเราเนี่ยมันเลือกลัมเบอร์มาแล้วเท่ากับว่าถ้าหากผมเลือกช้างไปเนี่ย ผมก็อาจจะต้องเอาไปฝืนเล่น offlane ซึ่งช้าง offlane น่ะมันก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยสุดท้ายการที่หยิบ draft แบบนั้นลงไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโอกาสแพ้มากกว่าชนะ แล้วพอเราแพ้เป็นไงครับ แต้มก็ลด พอลดเสร็จปุ๊บกลายว่าเราต้องไปเก็บใหม่ แล้วทีเนี้ยมันก็กลายเป็น loop ไม่จบไม่สิ้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาจะเก็บเม็ดตัวไหนก็ตามนะครับ เน้นหยิบลงมาในเกมที่คิดว่าไม่เสียเปรียบแล้วกันนะครับ บางเกมผมก็ฝืนเล่นแหละ แต่ว่าถ้าเกมไหนที่แบบว่ามีคนเลือกซ้ำมาแล้ว ผมก็ไม่เลือกเทนต่อนะ เพราะว่าถ้าหากผมเล่นเทนต่อโอกาสแพ้มันก็มากกว่าชนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราจะไม่หยิบมาทุกเกม หยิบในเกมที่เราคิดว่าเราไหวนะครับ แล้วแต้มมันจะไปต่อเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ จากนั้นก็เป็นเทคนิคโยกดาวนะครับ อันนี้เราจะดูไงว่ามีคนโยกดาวนะครับ ให้เรากดที่ฤดูกาลปัจจุบันนะครับตรงนี้นะครับ และทีนี้เราก็จะเห็นครับว่ามันมีอะไรแปลกๆ เห็นไหมครับว่าจะมีการเล่นตัวละครนะครับ เล่น 10 ครั้งชนะ0นะครับ เล่น 9 ชนะ0นะครับเบลดัมเล่น 8 ชนะ0นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเทคนิคโยกดาวนะครับ อันนี้ผมขอปิดนะครับว่าไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ เทคนิคโยกดาวเนี่ยมันทำยังไงและทำเพื่ออะไรนะครับ อย่างแรกนะครับมันทำให้คนที่ เล่นไม่ค่อยเก่ง สามารถที่จะเก็บเม็ดส้มได้นะครับง่ายๆคือสมมติว่าเราอยากจะเก็บเม็ดส้มอาญานะครับแล้วทีเนี้ยเรามีฝีมืออยู่ในระดับประมาณเล่นได้สักประมาณคอน20 ดาว สมมุตินะครับสมมุติว่าเราเล่นได้คอนประมาณ 20 ดาวนะครับเราไปต่อไม่ได้ละแล้วทีนี้เนี่ยเราก็อยากเก็บเม็ดส้มอาญาและทีนี้เราจะทำยังไงให้เราเก็บเม็ดได้ นั่นก็คือเราเล่นอาญาไปในเกมสักประมาณ rank คอน1ดาวนะครับแล้วพอชนะอีกเกมหนึ่งก็ไปเล่นมวย พอเล่นมวยเสร็จแล้วก็ไปยอมแพ้นะครับไปโยนนะครับแล้วก็กลับมาเล่นอาญาใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับแล้วก็มีการสลับฮีโร่เล่นด้วยนะครับก็อย่างเช่นไปสลับเซวิล่านะครับแล้วก็ไปโยนนะครับแล้วก็โยนเสร็จกลับมาเล่นที่อาญาใหม่ และทีเนี้ยตัวเราก็จะวน loop อยู่ที่ rank คอน1ดาวอยู่งั้นนะครับซึ่งมันเป็นไปได้ง่ายครับที่เราอยากจะชนะใครก็ตามที่มันอยู่ใน rank คอน1ดาว เพราะว่าจริงๆแล้วเรามีฝีมืออยู่ระดับ rank คอน20 ดาวถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับมันก็เป็นเทคนิคของการเก็บเม็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าเทคนิคนี้เนี่ยหลังๆนะครับได้มีการถูกปรับไปใช้ในการเก็บสะสม win rate ด้วยนะครับถ้าหากคนที่ใช้เทคนิคนี้นะครับในการที่เก็บสะสม win rate อย่างเช่นทำให้ win rate ไป 80 90 100% อะไรมานี้นะครับแล้วติดเม็ดส้มด้วยเนี่ยอันนั้นเราจะบอกได้ว่าเขาไม่มีฝีมือไม่ได้นะครับจริงๆเขาเป็นคนมีฝีมือครับแต่ว่าเขาจะต้องการที่จะมี win rate ที่มันสวยขึ้นนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้โชว์คนอื่นได้นะครับเพราะว่าส่วนมากคนที่มันติดเม็ดส้มได้จริงๆเนี่ยมักจะฝีมืออย่างต่ำๆนะครับก็นู่นแหละครับ100 ดาวขึ้น แต่ว่าถ้าหากคนที่ติดเม็ดส้ม แต่ว่าฝีมือไม่ถึงนะครับแต่ว่าอยากติดเม็ดส้ม เราจะพบเจอในช่วงหลังจากที่มันมี re-season ไปสักพักแล้วนะครับมันถึงจะทำได้ เพราะว่าในช่วงต้นของการ re-season เนี่ยมันจะมีเวลานิดเดียวครับในการเก็บเม็ดส้ม เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากเราไปนั่งโยกดาวอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเก็บเม็ดจริงๆบอกเลยว่ามันยากมากนะครับเพราะว่าเวลามันไม่พอนะถ้าหากเราจะเจอพวกคนที่เม็ดส้มแต่ว่าเล่นได้แบบว่าไม่ค่อยสม rank เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเจอช่วงหลังจากนั้นนะครับแต่ว่าถ้าหากคนที่ติดเม็ดส้มในช่วงต้น season ได้เนี่ยอันนี้ถือว่าของจริงเลยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องมีฝีมือในระดับหนึ่งนะครับมีพื้นฐานที่ดีในระดับหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับถ้าหากใครอยากเก็บเม็ดส้มจริงๆเก็บเม็ดจริงๆนะครับอยากใช้เทคนิคนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจเลยนะครับแต่ว่าผมไม่สนับสนุนนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการโยนทีมให้เพื่อนให้เราจับไปเจอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าหากเรามาทีม5เราอยากโยนอันนี้ก็แล้วแต่ตัดสินใจเลยนะครับแต่ว่าเป็นผมว่าอย่าเลยนะครับเก็บตามปกติดีกว่านะ win rate เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ แล้วก็จากการเก็บเม็ดส้มนะครับผมรู้สึกว่าถ้าหากเราเล่นจบแต่ season เนี่ย120 ดาวขึ้นไปนะครับในแต่ละ season เลยผมเชื่อว่าเราสามารถเล่นตัวอะไรสักตัวให้ติดเม็ดส้มได้เกือบทุกตัวเลยครับไม่มีข้อแม้เลยและใช้เวลาสั้นมากๆนะครับแค่4วันก็ทำได้ละเพราะว่าพื้นฐานคนที่อยู่ใน rank นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นนะครับและที่เหลือก็เล่นไปสักพักมันก็เก่งมันก็เชี่ยวชาญขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่เกมเท่านั้นเองซึ่งหลังจากที่ผมเล่น Thane ไปประมาณ60เกมนะครับผมรู้สึกว่าผมอะเล่น Thane ได้พลิ้วมากขึ้นมีการรู้เหลี่ยม skill ที่ดีขึ้นถ้าหากคน rank เดียวกันแต่คนเม็ดส้มอีกคนนึงเม็ดเขียวนะครับคนติดเม็ดส้มก็จะเก่งกว่าประมาณ 5-10% แต่ถ้าหากคน rank สัก 30 ดาวเนี่ยติดเม็ดส้ม แต่เจอกับอีกคนนึงอ่ะ120 ดาวติดเม็ดเขียว ผมเชื่อว่าคน 120 ดาวชนะนะ เพราะพื้นฐานมันต่างกัน เพราะงั้นผมอยากให้ใส่ใจกับพื้นฐานมากๆนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวที่เน้น step การเล่นจริงๆ อย่างฟอร์เรนเนี่ย ความเก่งของคนที่ติดเม็ดกับไม่ติดเม็ดมันก็ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ ก็โอเค เดี๋ยวซีซั่นหน้าเรามาเก็บเม็ดกันใหม่ละกันนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็น่าจบลงแค่นี้ละกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจบนะครับผม ถ้าหากข้อมูลตรงนี้เนี่ยมีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
Wow!